คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายของวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเจาะเลขรวยนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยผมเอ็ดวินคมสันเป็นคนดำเนินรายการครับผมวันนี้พบกันรอบบ่ายนะครับท่านผู้ชม ผมมีแนวทางมานำเสนอท่านผู้ชมสามแนวทางครับแนวทางแรกนะฮะ เริ่มจากแนวทางเลขม้าสีทองจากแอดบีน้อยครับเลขม้าสีทองจากแอดบีน้อยงวดที่ผ่านมาครับสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับท่านให้วิ่งสองนะครับก็คือเด่นที่เลขสองนั่นเองจัดมาให้สองชุดสองหางที่สองศูนย์แล้วก็สองแปดครับ เป็นอีกงวดนะครับที่แอดบีน้อยนั้น เจาะเลขสองตัวไม่เข้าครับแต่ว่าเลขเด่นนั้นมาดีครับเลขสองนั้นมาในทิศทางเลขล่างนะครับเลขล่างออกสองหนึ่งดังที่พวกเราทราบกันครับนะโอ้ท่านให้สองศูนย์อย่างเงี้ยหลุดไปหนึ่งแต้มนะครับท่านผู้ชมเอาละมาลุ้นงวดใหม่กันครับท่านผู้ชมครับว่าแอดบีน้อยจะวางเลขเด่นตัวไหนครับ มาแล้วนะครับสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเลขม้าสีทองจากแอดบีน้อยครับนะท่านบอกว่าวิ่งห้านะครับก็คือให้แนวทางเลขเด่นที่เลขห้าจัดมาให้สองชุดสองหางเหมือนเดิมครับคือหนึ่งห้าแล้วก็สี่ห้าครับ เป็นแนวทางเลขห้าครับท่านผู้ชมลุ้นกันว่าถ้าเกิดเลขห้ามาจริงนะฮะจะมาบนหรือมาล่างแล้วเลขที่ท่านเจาะมาให้นั้นก็คือเลขหนึ่งห้าแล้วก็สี่ห้านั้นจะมาหรือเปล่าครับหลังจากงวดที่ผ่านมานั้นนะครับได้มาแต่เฉพาะเลขเด่นเลขสองนะครับท่านผู้ชม ใครที่ติดตามแนวทางเลขเด่นจากท่านอยู่ตามนี้นะครับผมเองก็ชื่นชอบอยู่นะครับแนวทางเลขห้างวดนี้ จากแอดบีน้อยขอบคุณอีกครั้งครับพันธมิตรที่แสนดีของผม ต่อไปครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางเลขล่างจากผู้ใหญ่ใจดีอุบลครับแนวทางเลขล่างจากผู้ใหญ่ใจดีอุบลงวดที่ผ่านมาครับสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดท่านให้เลขล่างวิ่งแปดนะครับให้สามแปดแล้วก็สี่แปดเลขแปดนั้นขึ้นบนครับท่านผู้ชมดังนั้นคู่โต๊ดสามแปดเลยมาเลยขึ้นบนนะครับท่านผู้ชมที่ผมขีดไว้นะเลขท่านขึ้นบนครับ ให้ล่างแต่ว่าขึ้นบนนะครับท่านผู้ชม มาดูงวดใหม่ครับท่านผู้ชมครับอ๋อก่อนจะดูงวดใหม่ฮะ ย้อนหลังไปหนึ่งงวดนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเลขล่างจากผู้ใหญ่ใจดีอุบลท่านให้ล่างวิ่งหนึ่งนะครับจัดมาให้มีชุดหกหนึ่งด้วยงวดนั้นเลขล่างออกหกหนึ่งตรงเลยนะครับท่านผู้ชมนะให้เข้าแล้วก็มาหลุดครับงวดที่หลุดนั้นเลขเด่นขึ้นบนนะครับท่านผู้ชมเอาละฮะ มาลุ้นกันใหม่ครับงวดนี้สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่างครับจากผู้ใหญ่ใจดีอุบลเด่นห้ากับสองครับ มี สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สอง แล้วก็หนึ่ง สองครับผมมีโอกาสคุยกับท่านนะครับนะท่านบอกว่า ลูกแอดลูกแอดนะฮะลูกแอดคม งวดนี้พ่อให้เลขเด่นไปสองตัวนะนะ คือพ่อได้เลขห้ากับเลขสองไม่รู้จะตัดตัวไหนทิ้งนะฮะ ถ้าเกิดมาถูกทางแล้วกลัวตัดตัวที่ถูกนะออกนะฮะ ผมก็เลยบอกท่านว่าเลขมันไม่เยอะหรอกฮะเลขเด่นสองตัวแล้วพ่อก็จัดเลขชุดมาให้แค่สี่ชุดสี่หางเนี่ยมันไม่เยอะแม้กระทั่งตัวผมเองยังให้เลขชุดตั้งหกหางเลยนะฮะ ให้มาตามแนวทางที่พ่อคิดและคำนวณได้เลยครับนะฮะผมก็มองว่ามันไม่เยอะนะฮะให้เลขเด่นมาสองตัวแล้วก็จัดชุดมาให้สี่ชุดสี่หางเนี่ยนะครับคุณผู้ชมลองพิจารณาดูนะวันนี้คุณพ่อให้เลขเด่นมาเลขห้าแล้วก็เลขสองประมาณรักพี่เสียดายน้องนั่นเองครับคุณผู้ชมขอบคุณแนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีอุบลนะครับนะเลขล่างนั่นเอง ท่านสุดท้ายครับสำหรับคลิปนี้ก็คือแนวทางจาก เอฟ ซี ชลบุรีครับ งวดที่ผ่านมานั้น สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับท่านวางเลขหลุดนะครับท่านให้เลขเด่นห้ากับเก้านะก็หลุดไปครับเลขเก้ากับหัวเป็นเลขหกนั่นเองนะครับคุณผู้ชม มาลุ้นกันใหม่ครับนะผมเองก็ได้คุยกับน้องแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ เอฟ ซี ชลบุรีชลบุรีนั้นเป็น มีเป็นรุ่นน้องผมนะครับผมก็ได้แต่ให้กำลังใจน้องว่าสู้ใหม่นะพยายามเฟ้นเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมครับ งวดใหม่ครับคุณผู้ชม สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นะเด่นห้ากับเก้าครับจัดมาให้สี่ชุดสี่หางคือ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สี่ เก้า แล้วก็ แปด เก้า นะครับแนวทางจาก เอฟ ซี ชลบุรีนั่นเองครับน้องบอกว่าพี่แอดคมนะฮะหนูตามตัวเดิมนะหนูตามเลขเด่นเลขห้ากับเลขเก้าเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ เพราะว่ามันมีเลขอยู่สองตัวที่หนูชอบมากและหนูก็ตามนะฮะน้องก็บอกว่าที่ชอบนะคือเลขสี่ ห้าแล้วก็สี่ เก้า คืองวดที่ผ่านมานะน้องก็วางสี่ ห้าแล้วก็สี่ เก้านะครับนะงวดนี้น้องก็เลยบอกว่าน้องอยากตามเลขสองตัวนี้เพราะว่าน้องชอบเป็นพิเศษนั่นเองครับคือสี่ ห้าแล้วก็สี่ เก้าส่วนตัวอื่นก็หนึ่ง ห้าแล้วก็แปด เก้าน้องวางมาให้สี่ชุดสี่หางนะครับงวดนี้สำหรับแนวทาง เอฟ ซี ชลบุรีครับท่านผู้ชมครับมันมีเลขอยู่สองชุดที่เหมือนกัน นะฮะกับแนวทางที่ผมนำเสนอวันนี้ครับท่านผู้ชม เมื่อผมนำแนวทาง เอฟ ซี ชลบุรีมาเทียบกับแนวทางผู้ใหญ่ใจดีอุบลซึ่งแนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีอุบลนั้นท่านระบุไปในทิศทางเลขล่างนะครับนะฮะท่านให้เด่นห้ากับสองจะชนกับ เอฟ ซี ชลบุรีที่แนวทาง สี่ ห้าและก็หนึ่ง ห้านะครับ ชนสองตัวนี้เลยสี่ ห้าแล้วก็หนึ่ง ห้าครับ แล้วก็เมื่อผมนำมาเทียบกับแนวทาง กับ แอดบีน้อยนะครับซึ่งแอดบีน้อยนั้นจากงวดที่ผ่านมานั้นวางเลขเด่นแม่นนะครับท่านให้เลขสองแต่ว่ายังเจาะชุดสองตัวนั้นไม่เข้านั่นเองครับ เอฟ ซี ชลบุรีก็จะชนกับแอดบีน้อยที่ หนึ่ง ห้า แล้วก็สี่ ห้าครับ คือสามท่านนี้นะฮะ ชนกันที่เลขแนวทางเลขห้าแล้วก็เป็นแนวทางเลขสี่ ห้าแล้วก็หนึ่ง ห้าครับท่านผู้ชมครับนะฮะแต่ว่า ผู้ใหญ่ใจดีอุบลนั้นท่านระบุไปเลยว่าเป็นล่างนะครับนะแต่ ก็ไม่แน่ครับเลขล่างอาจจะขึ้นบนก็ได้งวดที่ผ่านมานั้นท่านก็ให้เลขแปดนะครับผู้ใหญ่ใจดีอุบลแต่ว่าเลขแปดนั้นขึ้นบนนะครับคุณผู้ชมเลขอาจจะมาได้บนล่างครับลองพิจารณาดูครับคุณผู้ชมนะฮะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากพันธมิตรผมที่ผมคุยกันนะนะฮะบางคนก็บอกว่าขอตามตัวเดิมขอตามเลขห้าและก็เลขเก้านั่นเองนะครับแต่ว่ามันมาชนกันที่ชุดสี่ห้าและก็หนึ่งห้าครับคุณผู้ชมครับเอาละฮะขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณที่ช่วยดูโฆษณาไม่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผมและพันธมิตรนะครับผมก็นำแนวทางมาฝากท่านผู้ชมนะวันนี้เท่านี้นะครับเพราะว่าหมดแล้วพันธมิตรผมนั้นยังไม่ส่งแนวทางเข้ามาผมก็พยายามถามไปอยู่นะครับรวมทั้งนะพันธมิตรใหม่ด้วยผมก็มีการทาบทามอยู่ว่าถ้ามีแนวทางดีๆเด็ดๆนั้นนะวางเลขในช่องเจาะเลขรวยให้เป็นความสันหน่อยนะอย่างน้อยก็เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมพิจารณานั่นเองส่วนเลขจะมาหรือไม่มาท่านผู้ชมเขาจะพิจารณาเองครับ นะฮะสำหรับก่อนนะพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมรับฟังโชคดีโชคหมานสุขสุขคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ